ความขโมย ความขโมยก่อน หนึ่ง
ลูกค้าหน้าร้านจ้ะ
ป้าได้ไหม
ความจะติดเอาไปแล้วเดี๋ยวต้องมาอีกแล้ว
อะไรคะ เดี๋ยวก่อนนะคะโอ้โหโอ้โหพี่ลา โอ้โหแม่ว่า ถูกต้องค่ะเจ็ดพันเราสิบบาท หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพัน เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดปัดเศษให้แล้วนะ รบกวนทวนรับตังค์นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดขอบคุณค่ะค่ะ